สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนเลียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยนะครับ อยู่ตรงทาวน์อินทาวน์นะครับ วันนี้เรานำรถมาล้างนะครับ วันนี้เรานำรถมาล้างราคา 60 บาทนะครับล้างข้างนอกที่ปั๊มแก๊สนะครับ ตรงลงลอกแสงจันทร์ นานๆทีจะมาล้างทีนะครับ รถจอดแช่ไว้ใต้ทางด่วนนะครับ ค่าเช่าเดือนละประมาณ800 บาทนะครับ วันนี้เราล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่าการล้างเขาเป็นยังไงครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ 80 บาท ก็ถือว่าโอเคนะครับ ล้างได้เนียบครับ เนี่ยครับ ล้างได้สวยงามมากนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูข้างในกันครับ ก็โอเคนะครับเขาก็ล้างให้ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้ วันจันทร์ที่ 3 พฤษภาคมนะครับ 2564 นะครับ ให้ดูรอบๆตอนนี้เราอยู่ทางกลับรถตรงทาวน์อินทาวน์นะครับ จะมีปั๊มเชล ตรงนี้มาเส้นนี้มาจากลาดพร้าวนะครับ เส้นนี้จะไปลาดพร้าวนะครับ ส่วนเส้นตรงนี้มาจากพระราม 9 ตรงนี้มุ่งหน้าพระราม 9 นะครับแถวทาวน์อินทาวน์ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอาเริ่มบอกไปครับไปดูกระบะก่อนว่าเขาล้างให้ไหม ก็ถือว่าสวยงามนะครับกระบะ สปอยเลอร์นะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าจุดที่เราจะไปหุ้มเคฟล่าเพิ่มก็คือจุดตรงนี้นะครับ นะครับสนิมขึ้นแล้วต้องไปหุ้มเคฟล่าเพิ่ม แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เราไปหุ้มเคฟล่าเพิ่ม อันนี้ยิ่งน่าเบียดเลยดู เดี๋ยวจะหุ้มเคฟล่าเพิ่มนะครับเดี๋ยวจะหุ้มเพิ่ม อันนี้ด้วย จะไปหุ้มเพิ่มนะครับ ส่วนไฟนี้เริ่มเหลืองแล้วเราจะไปเคลมนะครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่มานะครับก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวลืมบอกไฟนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็ต้องไปหุ้มเคฟล่า อันนี้ก็ต้องหุ้มสนิมขึ้นแล้ว อันนี้ก็ต้องหุ้ม เนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงระบาดโควิด -19 นะครับ วันนี้ตายไปประมาณ 20 กว่าคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง work from home นะครับ หยุดงานตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภา64ขออภัย 27 เมษายน64 ถึงวันที่ 5 พฤษภา64 นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงกักตัวอยู่นะครับ เพราะว่ามีคนอาทิตย์ หนวดเรายังไม่ได้โกนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าหนวดเรายาวขนาดไหน ดูชัดครับ หนวดยาวมากนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอที่ 5 เราจะไปโกนนะครับ ตอนนี้หนวดทิ้งไปประมาณ 5-6 วันนะครับ จะยาวขนาดนี้นะครับ ยาวมากครับ ผมก็ไม่ได้ตัดหนวดก็ไม่ได้โกนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ